ถามว่ายากไหมมันไม่ได้ยากแต่มันเอ็กนึกถึงงานบ้านไหม
ครับ ครับผม
มันเป็นงานที่ต้องทำแบบตื่นมาหุงข้าวล้างจานอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นต้องทำทุกวัน
ทุกวัน ครับ ครับ ครับพี่
อันนี้จะสีออกอุนางินะคะเห็นไหมคะ
อ่า มันจะเหมือนปลาไหลญี่ปุ่น
อ่าใช่ใช่
เหมือนปลาไหลญี่ปุ่น เป็นเมนูอะไรครับพี่
อ่ารู้สึกจะเป็นปลาไหลย่างซอสญี่ปุ่นแล้วก็ผัดกะเพรา
โอ้โห เดี๋ยวเราไปเทสกัน
ค่ะเป็นไงมั่งเอ็กเป็นไง
โซดาสองน้ำแข็งหนึ่ง เอาละครับวันนี้เกษตรสัญจรครับเราพามาดูการเลี้ยงปลาไหลน้ำใสครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้กระแสของการเลี้ยงปลาไหลเนี่ยกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับคนสนใจเลี้ยงก็เยอะแต่จะเลี้ยงยังไงให้ประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถทำให้ปลาไหลของเรามีคุณภาพวันนี้มีคำตอบครับแนะนำให้ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กับพี่ฝนแล้วรออยู่ด้านนี้แล้วไปหาเลยพี่ฝนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอ็ก
นี่ครับเกษตรกรของเราพี่ฝนปลาไหลน้ำใสเพิ่งเคยได้ยินปกติเห็นเขาเลี้ยงแบบปลาไหลที่แบบอยู่ในโคลนน้ำดำ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จุดเริ่มต้นมายังไงครับพี่
จุดเริ่มต้นของของพี่ก็คือว่าจะเลี้ยงปลานิลแล้วก็ใช้อาหารของบริษัทไทยยูเนียนใช่ไหมคะแล้วไทยยูเนียนเขามีโครงการสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออน่าสนใจเพราะว่าปลาไหลมันก็เป็นเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างหายากเนาะ
ครับผม ครับ ครับพี่ ครับผม
อืมอืมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นตอนแรกก็คือที่พี่ทำก็คือเริ่มเริ่มหัดหัดทำจากไปซื้อของคนที่เขาเพาะได้อะมาแล้วมาเลี้ยงเลยนี่เราก็พยายามที่จะลองเพาะเอง
ครับ ครับพี่ ครับผม
ปรากฏว่ามันก็เจอปัญหาหลายอย่างมาก
อ่าฮะ
ก็รุ่นรุ่นนี้ที่พี่เลี้ยงมาก็เลยเลี้ยงมาเพื่อทำพ่อแม่พันธุ์
ครับผมอืม
ค่ะก็ครบปีพอดีเราก็ได้พ่อแม่พันธุ์มาลงของเรา
ครับพี่ก็คือเริ่มเริ่มทำมาตั้งแต่กี่ปีแล้วพี่
อ่าปีปีปีไปปีหกสี่ค่ะ
อ๋อก็ประมาณปีหนึ่งที่เราเริ่มมาเลี้ยง
ปีปีกว่าๆใช่ค่ะ
เอาจริงๆเลี้ยงยากไหมพี่
ถามว่ายากไหมมันไม่ได้ยากแต่มันเอ็กนึกถึงงานบ้านไหม
ครับ ครับผม
มันเป็นงานที่ต้องทำแบบตื่นมาหุงข้าวล้างจานอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นต้องทำทุกวัน
ทุกวัน ครับ ครับ ครับพี่
ทำเป็นทุกวันไม่ใช่ว่าคุณจะทำแล้วคุณไปไหนก็ได้เลี้ยงเหมือนเราเลี้ยงปลาตู้อย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้ไงแค่นั้นเองคุณจะทนอยู่กับมันได้ทุกวันไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ครับผม อ่า มีเวลาให้เขานิดนึง ใช่ไหมฮะ และบ่อที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นบ่อ
บ่อเพาะพันธุ์
บ่อเพาะพันธุ์คือเป็นบ่อสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลย
ใช่
อย่างในบ่อเนี่ยมันต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างพี่พี่ฝน
ก็เรียนแบบธรรมชาติอย่างเดียวค่ะ
มาดูใกล้ๆนี่ก็จะเห็นเลยว่าน้ำน้ำจะมีแบบอยู่ตรงกลางด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นเหมือน
เหมือนดินค่ะ
เหมือนดินเหมือนเลนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าเวลาเวลาเขาออกวอร์ดอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ออกรูหรอกพอเราจะครอบไว้เขามันจะมีวอร์ดแต่นี่มันแบบนี้มีแต่รูเนาะ
ครับ อ่า
อ่าแล้วเราก็ตักตักวอร์ดตักตักไข่เขาไปอนุบาล
ครับผม นี่ก็การดูแลเขาก็คือให้อาหารอะไรเขายังไงพี่
ตัวนี้ให้หั่นเม็ดค่ะ
ปกติแล้วปลาไหลนี่เขากินอะไรพี่
ปกติหมายถึงว่า
จากธรรมชาติตามธรรมชาติเขากินอะไร
ธรรมชาติเขาก็จะกินซากเน่าแต่นี่เรามาฝึกเพราะเราฝึกตั้งแต่พ่อแม่พันธุ์ในอ่างมาแล้ว
อ๋อครับผม
แล้วเราเอาตัวนั้นมาลงแล้วเราก็มากินอาหารนี้ต่อ
ครับผม อ๋อก็คือแบบว่าฝึกฝึกเขาเลยให้กินนี้ไปเลย
ใช่เพราะว่า พ่อแม่พันธุ์ธรรมชาติสำหรับพี่ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับผม
พออยู่กับเรานานๆไม่กินอะไรเขาก็ตายเขาก็ไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยพี่ก็เลยตัดปัญหาว่าไอ้พ่อแม่พันธุ์ธรรมชาติเลิกพี่ก็เลยเลี้ยงมายอมเลี้ยงมาทั้งรุ่นเลย
ครับผม อืม ครับ ครับอันนี้ก็เป็นบ่อเพาะพันธุ์เราปล่อยพ่อแม่พันธุ์ไปกี่ตัวยังไงพี่
เอ่
ขนาดบ่อเท่าไหร่ครับพี่
สามถึงสี่ตัวต่อตารางเมตร ตัวผู้หนึ่งตัวเมียสองหรือสามอย่างเงี้ย
ครับผม
อ่าเราก็ปล่อยให้เขาอยู่ธรรมชาติของเขา
ครับที่เราเห็นนี่ขนาดบ่อประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้สามคูณสี่สามสี่สิบสอง
สามคูณสี่เมตรน่าจะได้ใช่ไหมฮะอ่า
อ่า สิบสองตารางเมตร ที่พี่ลองปีนี้ก็คือที่ได้ลูกเร็วคือทำฝนเทียม
ผักตบ
คือใส่สปริงเกอร์
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ทำไมทำไมครับต้อง
เพราะฤดูเพาะพันธุ์ของเขาอ่ะมันคือประมาณปลายเมษาไปหาเดือสิ้นหน้าฝนอ่ะ
ครับผม
อันนี้คือเราต้องการกระตุ้นจะลองดูว่าถ้าเรามกราเราสปริงเกอร์ให้เขาอ่ะเขาจะออกไข่ไหมปรากฏว่า
อ๋อ ครับผม แล้วเป็นไงพี่
ออกแต่อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนหน้าฝน
ออก อ่าแต่ตอนนี้ที่เรามาเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเขาก็เริ่มมีไข่แล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่เปิดน้องเขาดูแต่หลังจากที่เขาผสมพันธุ์แล้วเราได้ไข่มาแล้วตรงนู้นฮะมีลูกด้วยพี่พี่ฝนบอกว่าเพิ่งตักมาแล้วก็มาอนุบาลอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวให้พี่ฝนพาไปดูดีกว่าแล้วก็ขั้นตอนการเลี้ยงน้ำใสอ่ะจะอยู่ตรงนู้นหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปดูกันครับ
ไปค่ะ
ครับ เอาละครับก่อนที่เราจะไปดูลูกน้อยนะฮะตอนนี้เรามาดูพ่อแม่พันธุ์เขาก่อนดีกว่าเดี๋ยวให้พี่ฝนแนะนำนิดนึงดูยังไงพี่พ่อแม่พันธุ์
จริงๆอ่ะปลาไหลอ่ะมันเป็นสัตว์สองเพศเนาะเขาสามารถเป็นได้ทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
ถ้าไซส์เนี้ยทรงสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นตัวเมียเห็นไหมคะ
สั้นๆโอ้โหจับยากมาก
ตัวสั้นๆป้อมๆอ้วนๆค่ะ
ตัวสั้นๆป้อมๆอ้วนๆก็คือจะเป็นตัวเมีย
ค่ะ ใช่ถ้าตัวยาวๆเรียวๆอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นตัวผู้แต่จริงๆอ่ะถ้าไซส์เนี้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นตัวเมียไซส์หนึ่งขีดไปหาตัวสองขีดเนี่ยแต่ถ้าเป็นสามขีดสี่ขีดไปแล้วเนี่ยให้ดูความยาว
ครับผม ครับผม
ถ้ายาวเกินห้าสิบเซนหกสิบเซนไปมันจะเป็นตัวผู้
อ่า
ค่ะแต่ก่อนที่พี่เริ่มใหม่ๆอ่ะพี่เข้าใจว่าโอ้ยยิ่งใหญ่ยิ่งเป็นพ่อแม่พันธุ์แต่เปล่าค่ะยิ่งใหญ่มันยิ่งเป็นตัวผู้
ครับ อ่าฮะ พี่ฝนแต่เอ็กสังเกตเห็นนะพี่ว่าปกติเนี่ย ปลาไหลเนี่ยเขาจะออกสีเหลืองแต่ทำไมที่นี่มันเป็นสีแบบนี้พี่
อันนี้เพราะว่าเราเลี้ยงน้ำใสมันเป็นเรื่องของสีของน้ำค่ะเพราะเขาอยู่กับดินเนี่ยเขาจะอยู่กับมันธรรมชาติอันนี้จะสีออกอุนางินะคะเห็นไหมคะ
อ่ะ อ่ามันจะเหมือนปลาไหลญี่ปุ่นเหมือนปลาไหลญี่ปุ่น
อ่าใช่ใช่
อย่างอายุที่เราเห็นเนี่ยประมาณกี่กี่เดือนแล้วครับพี่
อันนี้เลี้ยงกันมาประมาณสิบเดือนถึงสิบเอ็ดเดือน
สิบเดือนถึงสิบเอ็ดเดือน
ถ้าเราคุยกันว่าจะออกจากไข่นะ
ครับผมอันนี้ก็คือหลังจากที่เราเอาลงบ่อที่เมื่อกี้ที่พี่ฝนบอกแล้วเราทำยังไงครับพี่เราต้องดูแลเขาหรือเราต้อง
ไม่ค่ะพอเราลงบ่อปุ๊บเราก็ให้อาหารเขาอย่าให้อาหารเขามากปลาไหลอ่ะถ้าเขาให้อาหารเขาจนอ้วนเขาก็จะไม่ออกลูกถ้าได้บ่อพ่อแม่พันธุ์ก็จะให้วันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เป็นอาหารเม็ด
ยังไงฮะ ครับ อ๋อ
แต่ก่อนที่จะเอาไปกินอาหารเม็ดเดิมมากินอาหารปั้นอยู่ใช่ไหมคะก่อนที่จะลงบ่อแม่พันธุ์ก็ฝึกอาหารเม็ด
ครับผม มันก็ง่ายต่อการที่เราจัดการด้วยใช่ไหมพี่
อืม ใช่เอาอาหารเม็ดไปหยอดหยอดตามจุดเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมากินเอง
ครับ ก็อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์หลังจากที่เราเอาลงบ่อเสร็จแล้วก็ดูแลหลังจากนั้นคือพอเขาไข่เราก็ไปเก็บไข่เข้ามาเหรอครับพี่
ใช่ค่ะเก็บไข่มาค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเก็บไข่มาไปไว้ไหนครับ
ไปอนุบาล
อ่าเดี๋ยวไปดูกัน
คือตอนเนี้ยตัวที่เป็นโฟไข่อ่ะพี่คือมันออกเป็นตัวหมดละนะคะเราก็ไปดูตอนเล็กๆเลยที่ได้หนึ่งเดือนนะคะ
ครับผม อ่า ครับผมไปดูตัวเล็กๆกันฮะนี่อนุบาลอยู่ด้านหลังเราเองตามมาเลย เอาละครับพี่ที่เราถืออยู่นี่คือ
ลูกปลาไหลที่ออกจากไข่มาได้หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ค่ะ ประมาณสี่เซนนะคะสามเซนครึ่งถึงสี่เซน
มัน ยึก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 
คือลูกปลาไหลอ่ะมันจะช้าตั้งแต่ออกจากไข่มาหาหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะจนจะโตช้านะคะต้องอนุบาลค่อนให้อาหารค่อนข้างถี่
ครับ อือฮึ พี่ฝนเวลาเขาออกไข่แต่ละครั้งเนี่ยเราได้ลูกเขาเยอะไหมครับ
ประมาณแม่สาวนี่ก็สองร้อย สามร้อยถึงห้าร้อยฟอง
ห้าร้อยฟองและอัตราการรอดนะพี่
อัตราการรอดถ้าเราดูแลดีๆ ตักไข่เขามาสมบูรณ์อ่ะมันมันก็ได้ถึง
ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อ่าหลังจากหนึ่งเดือนนะฮะตรงนี้
ค่ะ เก้า
อายุของเขาคือ
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
ใช่ อันนี้ก็จะประมาณแปดเซนเนาะ
นี่ เฮ้ยตัวตัวตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วอันนี้เราก็เลี้ยงเป็นอาหาร
อาหารผงเรามาปั้น
อาหารผง
เดี๋ยวพี่จะให้อาหารให้ดู
มาปั้น
เดี๋ยวเราดูครบสเต็ปก่อนนะคะ
อ่า ครับผม เราก็ดูแลปล่อยเขาอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ คือกันนกอย่างเดียวค่ะ ที่เห็นมุ้งอะคือพี่พี่กันหมดกันนกอย่างเดียวค่ะ
อ่าโอเคแล้วก็ใน
อันนี้ก็คือมีที่ให้เขานอนค่ะ
ครับผม
กระบะแค่นี้อยู่ได้ถึงห้าร้อยตัวสามสี่วันอะเราก็เปลี่ยนเซต
เอาออกมา ขัดทีหนึ่ง
อ่าเอาออกมาเขย่าเขย่าออกไป
ครับผม ครับ
แล้วก็เอานี้ไปซัก เอาชุดใหม่ใส่
ครับแล้วก็คือ
มันค่อนข้างง่าย
น้ำล่ะครับพี่เราใช้เป็นน้ำอะไรยังไงพี่
น้ำน้ำประปาบ้านเราธรรมดานี่แหละค่ะ
อ๋อใช้ได้ปกติเลย
ปกติขออย่างเดียวอย่ามีคลอรีนที่เข้มข้นสูงหรืออะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง
อ่า
ขอให้เป็นน้ำสะอาดน้ำที่มีเฮดเป็นกลางน้ำฝนก็ได้
ครับ ครับผม
ถ้าเกิดฝนตกมานั่นก็ใช้น้ำฝนก็ได้
อืม ครับผมอันนี้คือประมาณเดือนครึ่ง
เรื่อยๆค่ะ เดือนครึ่ง
เดี๋ยวมาดูอีกไซส์หนึ่งครับพี่หลังจากนั้น
สองเดือน ตัวนี้เลย
โอ้สองเดือนเริ่มโตขึ้นมาอีกหน่อยอันนี้ก็จากเมื่อกี้ประมาณแปดเซนอันนี้ก็ประมาณ
สิบเซน สิบถึงสิบสองเซน
สิบ สิบถึงสิบสองเซนแล้วอย่างเงี้ยครับเขาแบบว่ามีความเขาเรียกว่าอะไรนะความแข็งแรงหรือความแบบไอ้นี่เยอะมากน้อยขนาดไหนครับพี่
น้องเอ๊ก็ดูเนี่ยค่ะ ถ้าเขาวิ่งอย่างเงี้ย ท่านจับขึ้นมาเนี่ย อย่างเงี้ยเขาก็แข็งแรง แต่ถ้าปลาไหลที่ไม่แข็งแรงเขาจะนอนนิ่งๆ
อ๋อ
วางบนมือเราเนี่ยมันเขาจะไม่เล่น
ก็คือจะคาอยู่ในมือเลย
ใช่
นี่อันนี้เขาก็จะไหลลื่น
แล้วสังเกตนะ ถ้าเกิดเรามีที่ให้เขานอนใช่ไหมถ้าเกิดตัวไหนอ่ะที่เขาตั้งหัวขึ้นมาแบบมานอนข้างบนคือไม่สบายตัวแล้วตัวนั้นเขามีปัญหาละ
ครับ ครับ โอ้อันนี้รู้เลย
ใช่เขาเขาอาจจะน้ำเอาเราอาจจะต้องรีบเปลี่ยนน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ปฏิกิริยาพวกเนี้ย ถ้าเราเราอยู่กับเขาอ่ะเราจะรู้
ครับ ครับผมหลังจากนั้นไซส์นี้ไปยังไงต่อครับพี่
ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
เลี้ยงไปเรื่อยๆ มาไซส์นี้ ไซส์นี้ประมาณสอง
ผมก็
สอง สองเดือนนิดๆ สองเดือนสิบวัน
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจำนวนน้องเขาเยอะขนาดไหนโอ้โห
อันนี้สิบสามถึงสิบห้าเซนถังนี้มีอยู่พันสามร้อยตัว
พันสามร้อยตัว
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องแยกคือคัดเห็นไหมคะ
อ๋อ
มันจะมีมันมีตัวโดดๆเห็นไหมคะ
ครับผม
เพราะเราถ้าเราไม่แยกออกเนี่ย ตัวเล็กจะไม่ได้กิน
อ๋อโอเค
อ่า เราก็คือเราต้องการให้ไซส์มันเสมอเราก็ดึงใหญ่ออกมาตั้งแต่เล็กๆเลย เราต้องขยันคัดไซส์
อ่า อ่า
อ่ะอย่างพี่ทำพี่จะคัดไซส์ทุก
ครับ
ทุกสิบวัน
ครับผมไม่ต้องใช้ออกซิเจนเหรอพี่
ไม่ค่ะเพียงแต่ว่าเราอย่าให้น้ำเสีย
เลี้ยงอย่างนี้เลย ครับผม
อ่า ถ้าเราถ่ายน้ำไม่ทันสามารถตายได้ทั้งถังนะ
แสดงว่าเราก็ต้องอย่างที่บอกนะ
อืม โอ้ยพี่ก็เจอมาแล้วค่ะ เพราะพี่ก็ ตายไปสองร้อยตัวสามร้อยตัวเจ็บไปเยอะค่ะ
เจ็บ เจ็บไปเยอะ
เพราะ
ครับผมนานไหมครับกว่าจะเปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่ง
พี่ก็คือหลังให้อาหารแล้วหนึ่งไม่เกินสองชั่วโมง
สองชั่วโมงก็คือ
ต้องเปลี่ยนทุกมื้อที่เราให้อาหาร
เปลี่ยนทุกวัน
ทุกวันทุกมื้อที่เราให้อาหาร
ใช่ไหมอ๋อ
ใช่อาหารพี่ก็ให้ตามเปอร์เซ็นต์น้ำหนักตัว
ครับผม
นะคะ
เอาละครับหลังจากบ่อนี้เสร็จเริ่มขยายตัวเขาจะเริ่มใหญ่มาเรื่อยๆ
ก็ก็ขยายค่ะเราก็ขยายไปเรื่อยๆ แต่แต่เซตนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ
อ่า อันนี้ก็คือบ่อที่ทยอยแบ่งไซส์กันไปแล้วแยกแบ่งไซส์แบ่งไซส์แบ่งไซส์ไปแล้ว
ใช่แบ่งไซส์ค่ะอนุบาลใช่ใช่
จนมาถึง
ตัวนี้ค่ะ
บ่อนี้ไซส์นี้นี่คืออายุประมาณเขากี่เดือนครับพี่
อ่าออกจากไข่ก็สิบเอ็ดเดือน เราคุยกันที่ออกจากไข่เนาะ
อ่าครับผม
แต่ว่าอันนี้มันเป็นล็อตแรกที่พี่หัดเลี้ยงพี่เลี้ยงแค่วันละมื้อ
ครับ
แล้วก็มันมีการลองผิดลองถูกกับปลาไหลชุดนี้พูดง่ายๆว่าเขาโตมากับพี่
พี่ฝนอยากรู้เขาขายกันกิโลเท่าไหร่เนี่ยพี่ปลาไหลเนี่ยราคาเขาขายอยู่ไงพี่
ราคาแล้วแต่เขตนะ
ครับผม
ถ้าเป็นทางชลบุรีรู้สึกจะโลละสี่ร้อยย่านเนี้ยมันเป็นย่านตลาดมันก็อาจจะซื้อกันอยู่สองร้อยกว่า
ครับ อ๋อ
แต่นั่นคือตลาดชาวบ้านที่มันเป็นปลาดักเนาะแต่พี่มองตลาดร้านอาหาร
อ่า ครับผม
อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกทางนึงซึ่งพี่ยังไม่ได้ลองตลาดกำลังจะ
อ่า ครับเป็นทางเลือก
ใช่ เรากำลังจะคัดไซส์ที่มันได้ขนาดเนี่ยส่งให้เชฟ
ครับ ครับ
เป้าหมายของพี่คือต้องการให้เขาไปใช้แทนอุนางิของญี่ปุ่น
ก็วันนี้อย่างที่ <laughs> บอกคุยกันหลังบ้านนะฮะพี่ฝนบอกว่าอ่าวันนี้ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ลองชิมด้วยเพราะว่าพ่อครัวเตรียมไว้อยู่ด้านในแล้ววันนี้เป็นเมนูอะไรครับพี่
อ่ารู้สึกจะเป็นปลาไหลย่างซอสญี่ปุ่นแล้วก็ผัดกะเพรา
โอ้โห เดี๋ยวเราไปเทสกัน
ค่ะ
ไหนๆมาแล้ววันนี้ก็พี่เขากำลังจะให้อาหารเดี๋ยวขอดูการให้อาหารสักทีนึงว่าเขาจะให้เป็นอาหารแบบไหนยังไงเดี๋ยวให้พี่ฝน
ได้ค่ะ
พาไปดูนิดนึงครับยังไงครับพี่อธิบายนิดนึงก่อนจะให้ครับ
คือวันนี้น้องอาจจะมองว่ามันกินอ่ะไม่ดุเดือดเพราะว่าปลาไหลเขาชอบกินเงียบๆถ้าเราค่าให้เราให้อาหารด้วยแล้วเราเสียงดังเนี่ยเขาอาจจะกินช้าแต่เขาก็จะกินให้เห็นเนาะอันนี้คือตัวใหญ่พี่จะวางตะแกรง
อ๋อเราเสียงดัง ครับ ครับผม
เห็นไหมคะเขาจะขึ้นมาจุ๊บ
โอ้ยก็คือเป็นเป็นเหมือนเป็นอาหารผงแล้วก็คือมาปั้นอย่างเงี้ยนะฮะอ๋อ
เอามาปั้นใช่ใช่นะคะเขาจะขึ้นมาจุ๊บแล้วถ้าตัวเล็กไม่เป็นไรค่ะถ้าตัวเล็กนี่คือแบบว่า
พร้อมพร้อม
พร้อมได้เลย
ตัวเล็กคือพร้อมรบ
พร้อมรบไอชุดเนี้ยที่พี่อนุบาลเนี่ยพี่จะให้สามเวลาเช้ากลางวันเย็น
ครับผม ก็คือให้ก้อนอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ค่ะก้อนหนึ่งคือพี่ชั่งของพี่แล้วนะ
ครับผม
การให้อาหารเนี่ยเราอย่าให้แบบสุ่มเราต้องรู้ว่าเราให้อะกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมันมันเป็นต้นทุนอะ
ครับผม ครับ อ่าให้มากก็เปลือง
มันเป็นต้นทุนทั้งหมดเนาะ ใช่น้อยไปก็ไม่พอ
ใช่ครับนี่นี่นี่น้องเขาก็จะเริ่มแบบว่าจิบจิบกินแล้วนะฮะนี่
คือเราทำอาหารเม็ดมาก่อน แล้วพอเรามาทำเป็นตัวเนี้ย เราอาศัยว่าเฮ้ยอุนางิเขาเลี้ยงยังไง
ครับ
ทำไมเขาปั้นก้อนได้
อือฮึ
ซึ่งอาหารไทยยูเนียนเขาก็มีสูตรนี้อยู่แล้ว
ครับผม
เราลองมา adapt ดิว่าทำไงให้มันเหมาะสมกับปลาไหล
ครับ
ปลาไหลเนี่ยทุกคนมองว่ามันจะต้องอ้วน
อือฮึ
และยาว
ครับ
แต่ความจริงไม่ใช่ เราต้องเลี้ยงให้ยาวก่อนแล้วค่อยมาอ้วน
อ่าฮะ
อาหารตัวนี้ถ้าเกิดเราเลี้ยงจริงๆเนี่ยตั้งแต่ไซส์หนึ่งกรัมเนี่ยเราใช้อาหารจากที่พี่ฝนทดลองมาเนี่ย
ครับ
สิบเดือนแน่นอนว่าไม่ต่ำกว่า แปดถึงเก้า ตัวโล
อ่ ก็สรุปนะฮะเห็นสังเกตง่ายๆก็คืออย่างกรณีพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราก็สร้างบ่อสร้างบรรยากาศให้เขานิดนึงแต่พอหลังจากนั้นเราได้ลูกได้อะไรเนี่ยเราก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายเลยก็อยู่ที่เรื่องของการเปลี่ยนน้ำเป็นหลักแค่นั้นเองตั้งแต่แรกที่เรามาดูเนี่ยผมว่าในเมืองก็ยังเลี้ยงได้เลยนะด้วยพื้นที่อะไรเงี้ยพี่
ไม่ค่ะ น้ำอย่างเดียว ได้ค่ะเพราะว่ามีมี มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าแม่เขาอยู่บ้านเฉยๆ
ครับผม
ค่ะ เขาก็เอาลังผลไม้ น้องเอ็กซ์นึกถึงลังผลไม้นะ
อ่าอ่าครับพี่
เขาก็บอกว่าฝนใส่แล้วบอกห้าร้อยตัวรอบแรกใส่ไปเลย เอาไซส์สิบเซนไป
ครับ อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวพอได้เดือนน้องขยาย พอได้เดือนน้องขยาย
อ่า ครับ
ถังแค่นั้นอาจจะเลี้ยงได้ยี่สิบตัวต่อถัง
ครับผม
ห้าหกใบแล้วเขาทำระบบน้ำวิ่งเลย
อ่า
อยู่ข้างบ้าน
ครับผม
ชายคา
เลี้ยงได้ในเมือง
เลี้ยงได้ในเมือง
หมดข้ออ้างใช่ไหมฮะว่าอยู่ในเมืองจะทำเกษตรอะไรอันนี้คือแบบว่าโอ้โหสบายๆเลยพูดมาตั้งนานแล้วเมื่อกี้เราก็พูดถึงอาหารไปแล้วเดี๋ยวเราไปลองชิมสักครั้งผมก็ไม่เคยกินนะขอลองดูสักครั้งเป็นไง
ได้ ไป ได้เลยอูนางิไทย
อูนางิไทย เดี๋ยวไปลองดูฮะอุนางิไทยฮะ
ไป ไปค่ะ
เอาละครับถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาชิมอูอะไรนะอูนางิไทยโอ้โหและคนที่ทำเมนูให้เรานี่ก็คือพี่หนุ่ยนี่เอง
อุนางิไทย เชฟจากไทยยูเนียนค่
สวัสดีครับพี่หนุ่ยครับ
สวัสดีครับ
ะ
พี่หนุ่ยวันนี้ทำอะไรให้กินครับพี่
สวัสดีครับ ย่างซีอิ๊วแล้วก็ผัดเผ็ดนะครับแต่ว่าเราใช้วิธีการอิจิกิเมะญี่ปุ่นคือการบิดเลือดเขา
ครับ ครับ โอ้โห
ปลาไหลนา
ปลาไหลที่สดสด
โอ้โหนี่เนื้อเขาเป็นอย่าง
ปลาไหลเลี้ยง
ไทยที่บิดเลือดที่เลี้ยงด้วยอาหารไทยยูเนียนครับพี่
นี้เลย ครับผมคือเนื้อเขาจะมีความเป็นสีชมพูแล้วก็แบบ
ใช่
คือคือสีแบบน่ากินนะพี่พี่หนุ่ยแนะนำนิดนึงว่าจะต้องเริ่มอะไรก่อนฮะ
ก็อันนี้จะเป็นแบบเอาจะออกเค็มนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราทำแบบอุนางิ
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเปิดให้ดูก่อนนิดนึงว่าด้านในอันนี้ด้านนอกนี่ด้านในเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้
test test เลยครับ
ว้าว
เนื้อเปล่าๆนะครับเดี๋ยวขอลองดูก่อนครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
เป็นไงมั่งเอ๊ะเป็นไง
เฮ้ย พี่มันมีความหอม
ฮะ
ความหอมของซอสแล้วก็ เนื้อมันจะหนึบๆนิดนึงแล้วก็ไม่มีก้างเลยพี่มันรู้สึกมันไม่เหมือนปลาไหลอ่ะมัน
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองใส่น้ำจิ้มนิดนึง
อ่ะได้ได้ได้เราใส่แบบน้ำจิ้มนิดนึง
จะใส่ตัวนี้นะรับรอง
แจ๋วเลยอ่ะ
ถ้ามีเก๊กฮวยรองรับนี่จี๊ดเลยพี่
ใช่ไหมมันจะถูกจริตคนไทยด้วยซีฟู้ด
โซดาสองน้ำแข็งหนึ่งเฮ้ยบอกไม่ถูกอ่ะผมก็ไม่เคยกินนะเนื้อมันมีความนุ่มๆหนืดๆหน่อยนึงแล้วก็ไม่มีกลิ่นแต่จะได้กลิ่นของซอส
อืม
ที่พี่เขาปรุงรสไว้ให้
อืม
อันนี้ก็เป็นแบบว่าสไตล์แบบไทยๆหน่อย
ไทยไทย
ใช่ครับจะไม่หวาน
เอาละครับมาถึงเมนูคู่คอคนดื่มน้ำนี่อันนี้เมนูอะไรนะพี่
เก๊กฮวยเก๊กฮวยไม่ใช่ครับ
อันนี้น้ำอะไรพี่เอ้ยไม่ใช่น้ำอะไรอันนี้เมนูอะไร
โอ้ย ปลาไหลผัดเผ็ด
ใบยี่หร่า
แบบใบยี่หร่าโดยที่ใช้เป็นปลาไหลที่เลี้ยงด้วยอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูหลังจากชิมเมื่อกี้ไปแล้ว
อันนี้นุ่มแน่นอนครับ
พร้อมด้วยน้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยนี่ขาดไม่ได้เลยนะดูคุณ
ต้องกินกับข้าวเลยนะเอ็กซ์อันเนี้ย
อืม หนังเขาจะมีความนุ่มแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะละลายในปากอ่ะ
เหรอ
มีมีอันอันนี้คือมีละลายในปากเลยแล้วก็เนื้อเขาก็จะเหมือนคล้ายๆปลาดุกแต่ไม่มีกลิ่นแล้วก็รสชาติโหเผ็ดร้อนแล้วก็สองแก้ว
ใช่
ไม่ใช่แหมอันนี้
สองแก้วเรียกว่า
ความพิเศษเป็นยังไงพี่
เนื้อของเราเนี่ยเราใช้วิธีการบิดเลือดออก
ครับผม
แล้วก็กินด้วยอาหารเม็ด มันถึงจะมีความคาว
ครับ
แล้วสามารถออกสู่สากลได้
ผมเชื่อว่าพวกนี้อีกหน่อยคือถ้าเข้าร้านอาหารขึ้นร้านอาหารนี่คือเป็นเมนูที่แบบคนต้องสั่งแน่เพราะว่าผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะแล้ววันนี้พอมากินแล้วแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของมันแล้วก็มันอร่อยพี่แล้วก็ต้องกินอีกอ่ะเอาง่ายๆเลยเอางี้พี่ฝนวันนี้บอกเลยว่าโอ้โหสนุกมากๆแล้วก็คุ้มมากๆเลยได้ทั้งเห็นการเลี้ยงปลาไหลตั้งแต่ต้นยันจบเลยแล้วก็สุดท้ายได้มาชิมด้วยแล้วก็ได้เห็นวิธีการดูแลของพี่ฝนด้วยถ้าคนอยากจะ
ใช่
มาขอความรู้หรืออยากจะมาขอซื้อพ่อแม่พันธุ์ไปลองเลี้ยงบ้างพี่ฝนติดต่อได้ยังไงบ้างครับพี่
ก็ก็ติดต่อผ่านทางคุณหนุ่ยก็ได้หรือติดต่อโดยตรงมาที่พี่ก็ได้
ครับผม ครับผม
ก็ที่ Facebook สายฝนฟาร์มแล้วก็เบอร์โทรก็
ครับ
ศูนย์ แปด เก้าเก้า
ครับ
สอง สี่ เจ็ดหนึ่งศูนย์
ครับ
ห้า
ครับ
คือมาเยี่ยมชมฟาร์มได้ตลอดค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าเพียงแต่ว่านัดพี่ล่วงหน้านิดนึง
ครับผม โอ้โห ครับผมและในส่วนของพี่หนุ่ยล่ะครับพี่ติดต่ออะไรยังไงมาดูอะไรได้บ้างพี่หนุ่ย
คือของผมว่าถ้าเกิดจะติดต่อเรื่องการเลี้ยงหรืออาหารเนี่ยติดต่อที่บริษัทไทยยูเนียนติดต่อที่ผม
ครับผม ครับ ครับ
ศูนย์ แปด หกหนึ่ง
ครับ
เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ สอง ได้นะครับ
โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากเลยได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลยสามารถกดตามได้เลยนะครับตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับแล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ